สวยงามและเป็นความสุขที่ไม่มีวันหมด วันนี้เราจะพูดถึงความสวย และความสุขของคุณแม่ลูกที่ได้รับความนิยมมากๆ คือใบหม่อน กิตติยาและลูกชายน้อยของเธอที่มีชื่อเล่นว่า น้องคากิ ใบหม่อน กิตติยาที่เป็นภรรยาของหนุ่มแจ็คแฟนฉัน ทำให้เรารู้สึกว่าความสุขและความสวยงามสามารถมีอยู่ด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบและล่าสุดคู่แม่ลูกนี้ก็มีทริปเที่ยวฝั่งต่างประเทศอีกครั้งนั่นก็คือ Vietnam ใบหม่อนได้โพสต์ภาพและแคปชั่น Hello Vien ที่เช็คอินเที่ยวประเทศ Vietnam กับรูปภาพที่สวยงาม จากคาเฟ่ที่เธอไปเยือนแต่ที่น่าสนใจคือความสวย และหุ่นสับของใบหม่อน ในลุคที่แซ่บมากๆกับชุดโชว์ช่วงเอว เธอเป็นคุณแม่ที่ยังคงสาว และมีหุ่นสับที่ดีมากๆทำให้ผู้คนไม่สามารถหลุดจากความสวยของเธอได้ และมีคอมเมนต์ที่เข้ามาชมเธอมากมายทั้งหุ่นนนสวยยอยองะแม่จ๋วย แซบพี่กี่บ่นแม่แล้ววววโหโหหายายหนู สวยเยยยและอีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความสวย และความสุขของคุณแม่ลูกใครจะเห็นว่าความสวย และความสุขต้องมีกันไม่ได้ หรือว่าความสวย และความสุขนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเลือกหรือเปลี่ยนแปลง คุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในกลางคนเลยนะคะ มีความคิดเห็นอะไรมาแชร์กันได้เลย